ค่ำคืนหนึ่งในหมู่บ้าน ทุกอย่างดูเงียบสงบ
เสียงข้าวสุกหรือเสียงโจรเนี่ย จะหนีไปไหน ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
และนั่นคือรองเท้าแห่งความพ่ายแพ้ ของโจรผู้หิวโซ
เราจับเขาได้แน่ครับคุณนาย เพราะโจรมันทิ้งรองเท้าเอาไว้ เกิดเหตุโจรบุกบ้านกลางดึก แต่สุดท้ายหนีเพราะตกใจเสียงหม้อหุงข้าวครับ
จากเหตุการณ์เมื่อคืน หม้อหุงข้าวยังคงทำงานตามปกติค่ะ และดูเหมือนจะกลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้านไปแล้ว
เรียกได้ว่าเทคโนโลยีช่วยชีวิตเจ้าของบ้านไว้อย่างแท้จริงครับ ผมนึกว่ามันจะระเบิดครับ
ครั้งหน้าเตือนด้วยนะ จะได้หุงเพิ่มให้
แค่เห็นหม้อก็ขนลุกแล้วครับท่าน จำไว้นะ ของร้อนห้ามแตะ ของเจ้าของห้ามขโมย
ตอนแรกก็กลัว แต่พอมาดูกล้องขำจนหุงข้าวรอบสองเลยค่ะ
โจรหนีเพราะตกใจข้าวสุก ข่าวฮาแห่งปี
จำไว้นะคะ <laughs> อย่าขโมยของคนอื่น เดี๋ยวได้กินข้าวฟรีในคุก